เสียงแปลกในยามเช้า การเริ่มต้นของความกลัว ในเช้าหนึ่งของป่าร่มเย็น สัตว์ทุกตัวได้ยินเสียงแปลกๆจากทิศตะวันออก เสียงนั้นดังก้องทุกเช้า จนทุกตัวพากันสงสัยและหวาดกลัวว่า บางอย่างอาจกำลังคืบคลานเข้ามา
ที่ประชุมกลางลานน้ำตก รวมพลังคิดหาทางออก พี่เรียกเพื่อนๆมาคุยกัน เพื่อหาทางรับมือกับเสียงประหลาด แต่ความเห็นไม่ลงรอยกัน มีนาคิดว่าอาจไม่ใช่สิ่งอันตราย แต่พี่ไม่ไว้ใจสิ่งที่ไม่รู้จัก
ที่โบโบและการเดินทางสืบความจริง กล้าก้าวออกจากความกลัว โบโบอาสาเดินทางไปดูต้นตอของเสียงเพียงลำพัง ทั้งๆที่ตัวใหญ่ แต่กลับใจอ่อนที่สุด เขาเดินผ่านป่า ทุ่ง และลำธารไปจนถึงถ้ำที่เสียงแปลกดังออกมา
สิ่งที่น่ากลัวอาจไม่ใช่อย่างที่คิด ภายในถ้ำโบโบได้พบกับนูน่าตัวนิ่มสีเทาอ่อน ที่ย้ายมาใหม่ และฝึกฝนการเป่าแตรไม้ เสียงที่ทุกตัวได้ยิน คือเสียงดนตรีจากการฝึกของนูน่า
เปิดใจและเสียงเพลง การยอมรับความแตกต่าง โบโบพานูน่ากลับมาที่ลานน้ำตกแรก ๆ ทุกคนตกใจกลัว แต่เมื่อมีนาและนูน่าร่วมกันบรรเลงดนตรีเบาๆ ใต้แสงจันทร์ ทุกตัวก็เริ่มคลายใจ
ป่าที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ป่าที่มีมิตรภาพมากขึ้น หลังจากวันนั้น ป่าร่มเย็นก็มีเสียงเพลงทุกเย็น เสียงที่เคยทำให้กลัว กลับกลายเป็นเสียงที่นำพามิตรภาพใหม่ สัตว์ทุกตัวได้เรียนรู้ว่า การเปิดใจคือจุดเริ่มต้นของความเข้าใจ และความสุข